กราบสวัสดีท่านสาธุชนกันทุกๆท่านนะครับ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดคุยสนทนาธรรมะให้ฟังนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพระฤหัสตรงกับวันที่ สิบหก อ่า ขึ้น เก้า ค่ำเดือน หก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยธรรมะเรื่อง ศาสนาพุทธของเราได้เสื่อมไหม มาฟังทางนี้กันนะครับทุกท่าน ใครที่เข้ามารับฟังแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ เพื่อเป็นมหากุศลนะครับ ยิ่งแชร์มากยิ่งได้บุญกุศลมากนะครับ การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวงนะครับ อาจารย์ก็จะพูดธรรมะให้ให้ฟังนะครับ ตามที่อาจารย์เนี่ยเคยปฏิบัติธรรมมาไม่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมานะฮะ คือนั่งสมา สมาธิเจริญกรรมฐานเป็นเนี่ยครับ ตั้งแต่อายุ ประมาณ อายุประมาณหกขวบนี่ก็นั่งกรรมฐานเป็นแล้วนะฮะ แล้วก็จะพูดธรรมะในส่วนที่ เคยบวชเคยเรียนมานะครับ บวชเรียนมาเกือบเกือบสามพรรษานะครับ อ่า ว่าอันไหนใช่อาจารย์ก็จะบอกว่าใช่นะครับ ส่วนอันไหนที่ไม่ใช่นะฮะ อาจารย์ก็จะบอกว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ว่าอันไหนที่มันไม่ใช่ไปบอกว่าใช่มันก็ไม่ได้นะฮะ ใครที่เข้ามารับฟังแล้วเกิดความไม่พึงพอใจ เกิดความไม่สบายใจ อะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่ต้องเข้ามาฟังนะฮะ เออ จึงบอกว่าเป็นความเชื่อของนานาจิตตังเนาะ เออ เราไปบังคับให้ใครเชื่อก็ไม่ได้เนาะ ใคร ใครที่ไม่เชื่อก็ไม่ต้องได้รับฟังนะครับ อืม ใครที่เชื่อก็ ก็ฟังต่อไปนะฮะ ศาสนาพุทธของเราได้เสื่อมไหม คำตอบก็คือ ศาสนาพุทธของเรา ยังไม่เสื่อม ก็ยังคงอยู่แบบนั้นเรื่อยไปนะครับ แต่ที่เสื่อมก็คือจิตใจของมนุษย์เรานั่นเองที่เสื่อมนะฮะ เสื่อมด้านจิตใจ เสื่อมโทรมในการสร้างสรรค์คุณงามความดีนะ มนุษย์เราเนี่ยหลายภพหลายชาติเนี่ยถูกย้อมมาด้วย อวิชชา เออ อวิชชาคืออะไร อวิชชาก็คือความไม่รู้ ความโง่เขลาเบาปัญญานั่นเอง เมื่อเกิดความไม่รู้เกิดขึ้นเนี่ย จึงเข้าไปยึดมั่นถือมั่นเนี่ยว่ามีอัตตานะ อัตตาเนี่ยเมื่อมันมีมากจนเกินไปแล้วเนี่ย มันก็จึงเกิดเป็น ทิฏฐิมานะเกิดขึ้น เมื่อทิฏฐิมานะเกิดขึ้นมากเข้ามากเข้ามากเข้า มันก็จะเป็นอันตรายนั่นเอง จนไม่ฟังความคิดของผู้อื่น ฟังแต่ความคิดของตนเอง มันจะเป็นไปประมาณนี้อ่ามันจึงอันตรายมาก มันเป็นอ่ากิเลสเครื่องเศร้าหมองอย่างหนึ่งนะฮะ อ่า เช่นทุกวันเนี่ย พระภิกษุสงฆ์บวชเข้ามาใน พระบวรศาสนาของพระพุทธเจ้านะฮะ เช่นพระดูดวง พระดูดวงดูหมอ ต่อดวงชะตงดวงชะตานะฮะ แล้วก็พระอาบน้ำมงอาบน้ำมนต์นะฮะ พระเจิมหน้าผากเมตตามหานิยมใช่กิจของสงฆ์ไหม มันก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์อีกนะฮะทุกท่าน ไม่ใช่กิจวัตรของสงฆ์เลย เป็นการที่ เป็นกิจวัตรของพราหมณ์ เป็นการที่ พระสงฆ์เนี่ยไปเปลี่ยนคำสอนของพุทธเจ้าเออแบบเนี้ยตายไปเนี่ยก็ไปเป็นเปรตวิสัยนะ ตายไปก็ตกนรกนะทุกท่าน เพราะว่ามันไม่ใช่กิจวัตรของสงฆ์ไงทุกท่านนะ กิจวัตรของสงฆ์เนี่ย คือ ทำวัดเช้าเออทำวัดเย็น แล้วก็นั่งสมาธินั่งเจริญวิปัสสนากรรมฐานเอออันนี้คือกิจวัตรของสงฆ์อ่ากิจวัตรของสงฆ์ก็คือลงอุโบสถ ลงอุโบสถเพื่อปลงอาบัติเออ บวชมาเนี่ยไม่ได้บวชมาเพื่อเลี้ยงชีพเออบวชมาไม่ได้หวังลาภสักการะเออบวชมาก็ บวชมาละกิเลส บวชมาเพื่อศึกษาพระธรรมวินัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเออหน้าที่ของพระสงฆ์เนี่ยจะเป็นแบบนี้ อ่าไม่ใช่มาบวชเพื่อมาหากินไม่ใช่มาบวชเพื่อสนองกิเลส แบบนี้อยู่ต่อไปต่อไปเรื่อยๆยิ่งเป็นบาป เออประมาณนี้ต้องเข้าใจ บางคนคิดว่า พระสงฆ์เนี่ยดูดวงชะตาให้ว่าเออดวงชะตากำลังจะดีกำลังจะเจริญรุ่งเรืองนะเออแต่ก็ไม่เคยสั่งสมสร้างคุณงามความดีเลย แล้วก็ไม่ทำมาหากิน มัวแต่นั่งรอวาสนาอืม มันไม่เจริญรุ่งเรืองหรอกครับแบบนั้นน่ะเออ ต่อให้พระจะดูดวงให้ดวงชะตาจะเจริญรุ่งเรืองมันไม่เจริญรุ่งเรืองหรอกครับ เพราะองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยท่านตรัสเสมอว่าดวงชะตาไม่มีอยู่จริงนะครับ คนเรา จะดี หรือไม่ดี หมายถึงว่าจะมีชีวิตที่เจริญรุ่งเรืองมีหรือว่ามีชีวิตที่ไม่ดีเนี่ย มันขึ้นมาจากกฎแห่งกรรม ที่เราเคยสร้างกรรมมาตั้งแต่อดีตชาติเออมันเป็นแบบนี้นะ แต่การที่ดวงชะตาจะดลบันดาลให้คนคนนงคนนี้เจริญรุ่งเรือง ไม่มีหรอกครับเออไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดที่จะดลบันดาลให้เราได้ มีแต่บุญของเราที่สั่งสมมาในอดีตชาติเท่านั้น เออมาจนถึงปัจจุบันแค่นี้ นะ ประมาณนี้นะฟังให้เข้าใจ อืม พระไปอาบน้ำมนต์ก็คิดว่าอาบน้ำมนต์แล้ว ก็สามารถทำให้เจริญรุ่งเรืองได้สามารถสะเดาะเคราะห์ได้คำตอบก็คือผิดอาบน้ำมนต์ไม่อาจสะเดาะเคราะห์ได้ เออไม่อาจทำให้ชีวิตคนนั้นเจริญรุ่งเรืองได้ เป็นความเชื่อที่ผิด หรือไปสวดต่อดวงชะตงดวงชะตาก็ทำให้ชีวิตคนนั้นเจริญรุ่งเรืองได้ อันนี้ก็ไม่จริงอีก นะเอออันนี้ก็เป็นความเชื่อแบบอุปโลกเอาเองนะ ไม่จริง อ้าวถ้าเป็นอย่างนั้นจริงคนนั้นชีวิตไม่ดีไปอาบน้ำมนต์น้ำมนต์ หรือไปต่อดวงชะตาก็เจริญรุ่งเรืองหมดสิใช่ไหมเออเป็นความเชื่อที่งมงายมากนะฮะ อืมเนี่ยแหละถึงได้บอกไงว่าเป็นความเชื่อที่งมงายมาก ความโง่เขลาเบาปัญญาของมนุษย์ไงเออจึงเป็นแบบนี้ไงทุกคน นะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า พระไปเจิมหน้าผากให้กับญาติโยมเนี่ยมันใช่กิจของสงฆ์ไหม มันก็ไม่ใช่กิจของสงฆ์อีกนะที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์เห็นเยอะเลยชอบเจิมหน้าผากให้ญาติโยมญาติโยมแล้วก็บอกว่าเป็นเมตตามหานิยม ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเจิมมาได้มันก็ไม่มีเมตตามหานิยมหรอกครับ <laughs> เจิมมาได้ก็เหมือนเอาแป้งเจิมไม่เฉยไม่มีประโยชน์นะเออบางคนก็จะบอกว่าคุณลบหลู่ชีวิตของคุณก็จะมีวิบัติมาสิครับไม่จริงหรอกวิบัติ <laughs> อาจารย์ไม่เคยเชื่อในเรื่องตรงนี้นะฮะ เพราะว่าคำสาปแช่งไม่มีอยู่จริงนะฮะใครที่จะมาสาปแช่งให้เราเป็นอันนั้นอันนี้ ไม่มีหรอกครับเออ กรรมเนี่ยมันอยู่ที่ คนคนนั้นครับกรรมก็จะย้อนไปหาเขาเองครับ เออ กรรมมุนาสัตว์โลกเป็นไปตามกรรมนะเออประมาณนี้เมตตามหานิยมเนี่ยมันมีกันทุกคน มีมาตั้งแต่เกิดแล้วครับเออเพียงเพียงแต่ว่าเราเราใช้เป็นไหมแค่นั้นเองนะ เมตตามหานิยมเนี่ยมีกันทุกคนจะมีมากมีน้อยแค่นั้นนะฟังไว้นะ อืม ถ้าเราอยากให้คนรักเนี่ยเราก็ต้องมีปิยวาจามีสัมมาวาจา เออรู้จักในการพูด ในการพูดจงพูดจา พูดวาจาที่ไพเราะพูดวาจาที่สำรวมเอออยู่ที่ไหนใครก็รักใครก็ชอบทั้งนั้นแหละครับ วาจาที่ไพเราะก็จริง แต่เวลาพูดอ่ะห้ามเสแสร้ง ต้องพูดออกมาจากใจจริงครับห้ามเสแสร้งโดยเด็ดขาด ถ้าเราไปเสแสร้งพูดให้คนลุ่มหลงแบบนี้ก็เป็นบาปด้วยเช่นเดียวกันนะ อ่าเราอยากให้เกิดเมตตามหานิยม เราก็เอาแป้งพับมาแต่งหน้าสิเออเราก็ทาทงทาครีมทาหน้าสิเนี่ยมันก็เกิดเมตตามหานิยมแล้ว เช่นเรารูปร่างไม่ดีอ่าเราเป็นผู้หญิงเราอ้วนอ่าแล้วก็ออกกำลังกายสิเออเล่นเวทเทรนนิ่งสิ เห็นไหมมันก็จะเกิดเมตตามหานิยมทำให้คนรักแล้วเห็นไหมเป็นผู้ชายก็เหมือนกันนะฮะ ถ้าเราอยากให้คนรักคนชอบเราเราก็ออกกำลังกายเล่นเวทเทรนนิ่งเยอะๆมันก็จะเปลี่ยนให้คนขี้เหร่กลายมาเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้นนั่นเองนะ ประมาณนี้ การเป็นพระสงฆ์เนี่ยบาปหนักยิ่งกว่าการเป็นญาติโยมอีกผ้าเหลืองเนี่ยร้อนมากร้อนเป็นไฟมาก ปฏิบัติไม่ดีนู่นไปนรกภูมินะ ผ้าเหลืองก็จะร้อนไปเรื่อยๆร้อนเพราะอะไรเพราะว่าปฏิบัติไม่ได้นั่นเอง คนเราเช่นกันเนี่ยเวลามีความทุกข์ มีภัยคุกคามเข้ามา เวลาไม่มีเงินทองเงินทองใช้นั่นเอง ก็จะไปไหว้วอนศาลกล่าว ไปไหว้ขอพร องค์พนงพญานงพญานาคนะฮะ แล้วก็ไปขอพรต้นมงต้นไม้ต้นตะเคียนนะ ผีสางเทวดาอารักษ์นะฮะ ไปไหว้วอนขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังบอกอยู่ว่าไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันใดที่จะ ดลบันดาลให้ชีวิตของเราเจริญรุ่งเรืองได้นะฮะ มีแต่มนุษย์เนี่ย มีความเชื่อศรัทธางมงายไปเอง ศรัทธาที่ไม่ได้ประกอบด้วยปัญญาเนี่ยมันกลายเป็นความงมงายอืม ประมาณนี้ส่วนผู้ใดที่นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสาระเนี่ย ชีวิตของผู้นั้นเนี่ยจะพ้นจากความทุกข์อืม พ้นจากความทุกข์นั่นเอง เพราะว่าคุณพระรัตนตรัยคือที่พึ่งอันเกษมสูงสุดส่วนที่พึ่งอื่นคือ ไม่ใช่ที่พึ่งที่เกษมสูงสุดนั่นเองนะ อ้าวเดี๋ยวเสื่อมเรื่องอะไรบ้างก็คือว่า เวลาไปทำบุญที่วัดเนี่ยก็ตามเนี่ยพระสงฆ์ชอบบอกว่าทำบุญตายไปแล้วได้ไปสวรรค์นะโยม โดยที่แท้จริงเนี่ย เวลาการทำบุญจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ปรารถนาอยากไปเกิดเป็นเทพเป็นเทวดาไปอยู่บนสวงสวรรค์อยู่แล้วแล้วพระสงฆ์ก็ไปพูด แบบนี้พระสงฆ์พูดในส่วนที่มองไม่เห็นเรียกว่าอวดอุตริ ขาดจากพระได้เลยนะเออ พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกว่าทำบุญไปแล้วได้ไปเป็นเทวดาได้ไปเกิดเป็นเทพ เพราะว่าการไปเกิดเป็นเทพเป็นเทวดาเนี่ยมันยังอยู่กามภพเออกามภพแปลว่าอะไร กามภพก็แปลว่ายังอยู่วัฏจักรสงสารเออยังไม่พ้นจากความทุกข์ แล้วพระพุทธเจ้าจะแนะนำให้ไปเกิดเป็นเทวดาทำไมจริงไหมทุกคน ทำบุญแล้วรวย เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะโยมอ่า บอกเงี้ยยิ่งจะพาให้ญาติโยมเนี่ยหลงในบุญ หลงในบุญเกิดขึ้นคิดว่าทำบุญแล้วมันจะได้รวยไงเออประมาณนี้ฮะ เนี่ยแหละถึงได้บอกว่าศาสนาไม่ได้เสื่อมเสื่อมด้านจิตใจของคนนั่นเอง ประมาณนี้ ไปเปลี่ยนแปลงคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ยบิดเบียนคำสอนเนี่ยก็คือตายไปเนี่ยตกนรกนะเออตายไปเป็นเปรตวิสัยคือตกนรกนะ อืม การทำบุญทำทานจริงๆอ่ะทานแปลว่าอะไร บางคนยังแปลไม่ได้เลยทานแปลว่าจาคะ ละความตระหนี่ขี้เหนียวออกจากตน เออ หมายถึงว่าคนคนนั้นเนี่ยไม่มีเมตตาทำทานไปแล้วมันก็จะทำให้มีเมตตาโดยอัตโนมัติ ต้องเข้าใจในตรงนี้ด้วยนะ ประมาณนี้บางคนก็จะบอกว่าคุณนั่นแหละที่ตกนรกเออ คุณนั่นแหละที่จะตกนรก การที่เขามาทำบุญทำทานกันเพราะว่าเขาบำรุงพระพุทธศาสนาบำรุงพระบวร ของพระพุทธเจ้าให้เจริญรุ่งเรืองต่อไป อ่า จะได้มีสถานที่ให้ญาติโยมได้นั่งสมาธิกันนั่งกรรมฐานกัน แล้วมีไหมครับไม่มี มีแต่วัดรวยขึ้นวัดเจริญรุ่งเรืองขึ้นแต่ไม่เห็นมีโยมมานั่งสมาธินั่งกรรมฐานเลย มันก็จะมีพระบางองค์เท่านั้นแหละครับ ที่ไม่พอใจเออ พระประเภทนี้ผมไม่กราบไหว้นะ ผมไม่เคารพนะฮะ ใครอยากจะเคารพก็เคารพไปนะแต่ผมเคารพที่พระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนั่นเองนะ ประมาณนี้ หน้าที่ของสงฆ์เนี่ย คือต้องเทศนาเรื่องธรรมะให้โยมได้รับฟัง เรื่องวิปัสสนากรรมฐานเรื่องไตรลักษณ์นี่ ถ้าเราไม่เทศนาอย่างเงี้ยเราไปบอกว่าทำบุญแล้วรวยอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้โยมหลง กลับมาบ้านโยมก็ทุกข์เหมือนเดิม แบบนี้เขาเรียกว่าเจริญด้านวัตถุอ้าวไม่ได้เจริญด้านจิตใจเลยนะฮะประมาณนี้นะ เออฟังแล้วก็นำไปพิจารณาด้วยไม่ใช่ฟังเฉยๆ ไม่ใช่ฟังหูซ้ายแล้วก็ทะลุหูขวาไม่ได้พิจารณามันก็ไม่มีประโยชน์นะฮะ ต้องเทศนาเรื่องไตรลักษณ์การเกิดขึ้นการตั้งอยู่การดับไปของไตรลักษณ์เป็นยังไงอนิจจังความไม่เที่ยงแท้อนัตตาความไม่ใช่ตัวตนทุกขังคือทนสภาพเดิมไม่ได้ประมาณนี้ มนุษย์เราที่มาเกิดได้เพราะอะไรก็เพราะตัณหาพาให้มนุษย์เรามาเกิดเออยังมีความยินดีในรูปรสกลิ่นเสียงโผฏฐัพพะอยู่ยังมีความยินดีในขันธ์ทั้งห้า เออ โดยมีธาตุดินน้ำลมไฟเนี่ยมาประชุมกันอาศัยการปรุงแต่งขันธ์ทั้งห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ จึงพาให้มาเกิดไงเพราะว่ายังมีราคะอยู่ไงการเกิดจึงมีทุกข์ล่ำไปไงเนี่ยต้องเทศนาในเรื่องนี้ถึงจะทำให้โยมเนี่ยพ้นจากความทุกข์ได้ไม่มากก็น้อยประมาณนี้นะ